การติดตั้งปั๊มน้ำ Shower Boost ครับผมต้องมาดู ทางน้ำเข้ากับทางน้ำออกครับมันจะมีลูกศรบอกครับว่าเข้าและก็ออกครับผม ตรงที่เราจะติดที่ออกจากตัวปั๊มครับต้องเข้าเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับต้องมันก็จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ว่าเป็นอินอยู่ครับเป็นเป็นน้ำเข้าอีกครับผมเราจะใช้ปั๊มตัวนี้ครับผ่านเครื่องทำน้ำอุ่นออกมาครับผม ก่อนอื่นต้องเอาสติกเกอร์ที่แปะอยู่ออกพอลอกสติกเกอร์ออกมาครับมันก็จะเป็นแบบนี้ครับผม อ่า แล้วก็มันจะมี ข้อต่อทองเหลืองที่แถมมาครับผม อ่าครับกรณีนี้เลือกใช้เทปกาวสองหน้าครับผมชนิดกันน้ำครับอ่าตอนติดนี้ต้องติดให้เต็มพื้นที่ด้านหลังนะครับ จากนี้เราจะต่อท่อน้ำทางน้ำเข้าเข้าตัวปั๊มครับ อ่าครับผมพอติดตั้งเสร็จแล้วครับก็ลองเปิดน้ำดูครับว่ามันรั่วตรงข้อต่อตรงจุดไหนหรือเปล่าอ่า ครับขั้นตอนต่อไปนี่จะเป็นการต่อไฟครับผมเข้ากับตัวปั๊มครับโดยจะมีอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์เป็นอะแดปเตอร์ ดี ซี ยี่สิบสี่โวลต์นะครับผมครับผมสำหรับการต่อไฟเข้าไปครับผมตัวนี้จะเป็นปลั๊กไฟที่แถมมาครับผมจะไปเสียบกับปลั๊กพ่วงก็ได้ครับผม กรณีนี้เราต่อไฟ เข้ากับเครื่องทำน้ำอุ่นและวางอะแดปเตอร์ไว้ด้านบนครับ